ใครอะ คนเก่าเหรอ นี่ใคร
ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้
ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้
อ๋อ
ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้
นั่นอะไรวะ อ๋อนี่ AF
ร้องแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไอเศรษฐาอะไรมัน
เด้
เซตาคนฟ้าฟ้าเดา
เด้
เอเชีย
ไม่ใช่ไอ้นี่จะเป็นคนนี้ถ้าอีกคนหนึ่งจะเป็นไอ้นี่
แอคเลยแอคเลยเต้นได้แอคเลย
สตาร์
เด้ เด้ จ๊ะเอ๊ะ
ไอต่อยมันตื่นยังวะนะ
ปิด
มันดึกอะดึก
นี่ใครวะ
รุ่นเก่าๆใช่ปะ
ไม่ใช่
โอ้ยน่ารักจัง
ใช่รุ่นเก่า
น่ารักจัง
เป็นหนึ่งในตัวแม่ของ AFC
ๆนี่ไง
เด้
ไตตั้นครับ
เธอมีผลงานมาก
รักทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นนางเอกละคร
ทุกคน
หรือนางเอกละคร
จำชื่อไม่ได้
เย้
โบ
เด้
จาก AFC
น่ารักนะ
สวัสดีค่ะ
นั่น
คิคุ
จ๊ะเอ๊ะ
ตอนนี้ได้เล่นละครเยอะ
คิคุคิคุ
ไม่ได้ออกร้องเพลงเห็นไม่ได้ค่อยได้ร้องเพลงเห็นแต่เล่นละครเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก่อนครับ
พระเจ้าค่ะ
สถาปนิกหนุ่มคนนี้นะครับมีความใฝ่ฝัน
จ๊ะเอ๊ะ
บอยอะบอย
ในที่สุด AF ก็ทำให้ฝันของเขา
ไม่ใช่
F เนี่ย F F อะไร F7
มีแฟนคลับเต็มบ้านเต็มเมือง
เอก
เอ๊ะ
จาก AF6 ครับ
ไหนอะบอย F6 ครับ
สวัสดีครับเป็นไงรู้สึกไง
เนี่ยบอยคือ AF6 ชนิดเสียเซน
เย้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  ยูเซนโบ
เป็นไงบ้างครับร้องเพลงผมว่า
สวัสดีครับ
ยากมากเลยผมนะครับยากมากกว่าร้องเพลงแต่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราโชคดีมากที่ได้มีโอกาส
ตุ๊กกี้ก่อนตุ๊กกี้
บอยแกนี่
เอาตุ๊กกี้อีกรอบนึง ไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไหนไหมอะไรวะอยากเล่นอะเด็ อยากเล่นอะเด็ อ่ะมีอะไรอีก มีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย
เอ๊ะ
นอกจากดื้อแล้วมีทำอะไร